เขาต้องการแค่เพียงคุณเท่านั้น เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ หกไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หกถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก 10เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน 8ดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม ควีนถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ คนธาตุดิน คนธาตุลม มาครบทั้ง4ธาตุ เป็นคนเข้มแข็งอดทน เอาจริงเอาจัง มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ อบอุ่นอ่อนโยนอ่อนหวาน จริงใจนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักครอบครัว อาจจะมาจากครอบครัวใหญ่หรือว่าครอบครัวของคุณ มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจ มีอิทธิพลต่อการกระทำของคุณมากๆ เป็นคนที่เครียดด้วยนะคะ แต่ว่าเก็บซ่อนความเครียดไว้ ไม่บอกกับใคร แม้แต่คนในครอบครัวคุณก็ไม่บอกนั่นเองนะคะ ตอนนี้มีปัญหา มีประเด็น มีอุปสรรคบางสิ่งบางอย่างที่คุณหาทางออกไม่ได้ พยายามจะแก้ไขฝ่าฟันด้วยตัวเองโดยที่ไม่บอกใครนะคะ เรามาดูกันว่าใครที่ต้องการแค่เพียงคุณนะคะ คนที่ต้องการแค่เพียงคุณเท่านั้น เขาคือใครนะคะ 10ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก 4ไม้พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู 1เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน 3ดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม แฮงแมนพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ คนธาตุดิน คนธาตุลม มาครบทั้ง4ธาตุเหมือนกัน แล้วก็พลังงานค่อนข้างสอดคล้องสัมพันธ์กันมากๆ มีความเป็นครอบครัว ความรัก การแต่งงาน การมีกันและกัน เป็นความรักที่ผูกพันหนักแน่นมั่นคงต่อกันก่อนหน้านี้ มากๆนะคะ แล้วก็มีปัญหา มีประเด็น มีความคาราคาซังเกิดขึ้น บางคู่ก็อาจจะเป็นการทำร้ายจิตใจกัน แต่ว่าบางคู่ก็อาจจะเป็นมือที่3 บุคคลที่3 เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์จนทำให้ความสัมพันธ์เหมือนกับถึงทางตันไปต่อไม่ได้ หรือว่ายังไม่ได้เคลียร์ใจกันนั่นเองนะคะ มีความคาราคาซังกันเกิดขึ้น มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น มีน้ำตา มีความผิดหวัง มีความเสียใจ ต่างคนต่างเสียใจ โดยเฉพาะคุณรู้สึกเสียใจ รู้สึกผิดหวังมากๆ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเลือกยังไง ตัดสินใจยังไงดี พลังงานที่ขึ้นมาคุณยังคงมีความอาลัยอาวรณ์ ยังคงมีความรัก แล้วก็อยากให้โอกาสเขาอยู่ หากเขาสามารถแก้ไขตัวเอง ปรับปรุงตัวเองได้ คุณก็พร้อมที่จะให้อภัยเขานะคะ แม้ว่าไม่ได้ยื่นข้อเสนอ แม้ว่าไม่ได้บอกว่าหากเขาทำแบบนี้แบบนี้คุณจะให้อภัย แต่ลึกๆในใจ คุณก็พร้อมที่จะให้อภัยเขานะคะ เรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงต้องการคุณแค่เพียงคนเดียวนะคะ หากว่าต้องการคุณแค่เพียงคนเดียวทำไมก่อนหน้านี้ถึงไม่รักษาน้ำใจกันทำไมถึงทำให้เจ็บปวดเสียใจหรือว่าทำให้เจ็บช้ำน้ำใจนะคะ เรามาดูเหตุผลของเขากัน อยากเอาชนะ ดื้อรั้น เอาแต่ใจ เชื่อมั่นในตัวเองมากไปนะคะ การดูแลการใส่ใจ ความอบอุ่น ความอ่อนโยน การมีกันและกันนะคะ ความเด็ดขาด ความชัดเจน ตรงไปตรงมา ความซื่อสัตย์ ความยุติธรรม เจ้าของหัวใจ การรับมือกับปัญหา การแก้ไขปัญหา การเก็บเงียบ การเก็บซ่อน พลังงานของคนคนนี้นะคะ เหมือนกับเรียกร้องความสนใจแล้วก็อยากประชด แต่ว่าสิ่งที่เขาประชด สิ่งที่เขาทำลงไป เขาหวังว่าเขาจะดึงดูดความสนใจคุณ หรือว่าเขาจะเป็นคนชนะในความสัมพันธ์นี้ แต่น่าจะเลือกทางผิด เลือกใช้วิธีการที่ผิดกลับกลายเป็นวิธีการนี้ทำให้ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่แย่ลงไปมากกว่าเดิม หรือว่าพบเจอทางตันนั่นเองทำให้หาทางออกไม่ได้ มีความคาราคาซัง มีความคาใจ มีความคับข้องใจต่อกันมากกว่าเดิมนั่นเองนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาหากว่า คุณคบคุณคุยกับใคร เป็นสามีเป็นภรรยากันแต่งงานกันแล้วนะคะ มีปัญหามีประเด็นโดยเฉพาะกับมือที่3หรือว่าทำร้ายความรู้สึกกัน แล้วทำให้คุณรู้สึกเหมือนจะทำยังไงดีในความสัมพันธ์จะไปต่อดีไหม หรือว่าพอแค่นี้ ไม่เคยคิดว่าปัญหานี้จะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่เคยคิดว่าเขาจะทำแบบนี้กับคุณ พอได้พบได้เจอหรือได้รับรู้เรื่องราวเหมือนไปไม่ถูก นึกไม่ออกแก้ไขปัญหาไม่เป็นไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะ ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้มีความคาราคาซังยังไม่ได้ปรับใจยังไม่ได้เคลียร์ใจแล้วก็ยังไม่ได้หาทางออกในความสัมพันธ์ คนที่ต้องการแค่เพียงคุณก็คือคนที่ทำร้ายความรู้สึกของคุณนั่นเอง เจตนาจริงๆไม่ได้หวังให้มันเป็นแบบนี้ แค่อยากเอาชนะ แค่อยากเป็นคนชนะ แค่ไม่อยากเป็นคนที่ยอมให้กับคุณทุกสิ่งทุกอย่าง หรือเรียกร้องความสนใจความใส่ใจเท่านั้น ไม่คิดว่าสิ่งที่เขาทำจะกลายเป็นความสัมพันธ์เหมือนกับถึงทางตัน ไม่ได้พูดไม่ได้คุยแล้วก็เงียบงันต่อกัน เขาไม่ได้อยากให้ความสัมพันธ์เป็นแบบนี้เลย เขาเลือกเส้นทางผิด เขาตัดสินใจผิด ต่อจากนี้เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ทำในสิ่งที่ถูกที่ควร ทำในสิ่งที่เขาควรทำเพื่อให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา กลับมาเป็นเหมือนเดิมให้ได้ หรือว่ากลับมาพูดมาคุยมาเคลียร์ใจมาปรับใจกันให้ได้ ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ทำในสิ่งที่ควรทำ รักในสิ่งที่ควรรัก รักในคนที่ควรรัก แล้วก็สิ่งไหนที่ควรตัดควรจบ เขาก็จะทำสิ่งนั้นให้ถูกต้องนั่นเองนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ต้องการใครคนเดียวที่เขาต้องการก็คือคุณเพียงเท่านั้นนะคะ